สวัสดีครับ การบันทึกข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างให้ถูกต้องเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารงบประมาณเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกขั้นตอนการใช้งานระบบรายงานผลของจังหวัดเลยกันแบบง่ายๆ เพื่อให้การทำงานราบรื่นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เราจะมาดูกัน 4 เรื่องหลักๆ นะครับ เริ่มตั้งแต่การเข้าสู่ระบบเลย ต่อด้วยการเพิ่มโครงการใหม่เข้าไป จากนั้นก็มาลงรายละเอียดข้อมูล ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยครับ และสุดท้ายคือการพิมพ์รายงานสรุปผลเพื่อเสนออนุมัติ ทุกอย่างจะเชื่อมโยงกันไปทีละสเต็ปครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกเลย การเข้าสู่ระบบ ถึงจะดูเป็นเรื่อง basic basic นะครับ แต่การเริ่มต้นให้ถูกก็สำคัญมากเหมือนกัน มาดูกันเลยครับว่าต้องทำยังไงบ้าง วิธีการเข้าสู่ระบบนี่ง่ายมากๆเลยครับ เริ่มจากเข้าไปที่หน้าเว็บของสำนักงานคลังจังหวัดเลยก่อนเลย แล้วก็มองหาแบนเนอร์ที่เขียนว่า ระบบรายงานผลการจัดซื้อจัดจ้างครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ ระบบก็จะพาเราไปที่หน้าล็อกอินเพื่อใส่รหัสหน่วยงาน 10 หลักของเราครับ พอมาถึงหน้าจอนี้นะครับ มีทริคง่ายๆที่ควรรู้อย่างหนึ่งเลยก็คือ ทั้งชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเนี่ย ให้ใช้รหัสหน่วยเบิกจ่าย 10 หลักตัวเดียวกันได้เลยครับ ไม่ต้องไปจำรหัสผ่านแยกให้วุ่นวายทำให้การล็อกอินเนี่ยสะดวกขึ้นเยอะเลย และเมื่อเรากรอกข้อมูลถูกต้องเรียบร้อย ถ้าเห็นข้อความ pop-up แบบนี้ขึ้นมาก็สบายใจได้เลยครับ นี่คือการยืนยันว่าเราเข้าสู่ระบบได้สำเร็จแล้ว พร้อมที่จะเริ่มจัดการข้อมูลโครงการในหน้าหลักกันต่อได้เลยครับ โอเค พอเข้ามาในระบบได้แล้วนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำก็คือการสร้างโครงการขึ้นมา พูดง่ายๆก็เหมือนสร้างแฟ้มงานขึ้นมาเพื่อเก็บข้อมูลทั้งหมดนั่นแหละครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่าจะเพิ่มโครงการแรกของเราเข้าไปในระบบได้ยังไง สำหรับคนที่เพิ่งใช้งานครั้งแรกนะครับ หน้าจอเริ่มต้นมันก็จะโล่งๆแบบนี้เลย ไม่ต้องตกใจไปนะครับ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของเรา ให้มองหาปุ่มสีเขียวๆที่เขียนว่าเพิ่มโครงการใหม่ แล้วก็คลิกเพื่อเริ่มได้เลยครับ พอกดคลิกแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมา นี่คือฟอร์มสำหรับกรอกข้อมูลพื้นฐานที่สุดของโครงการครับ ก็เปรียบเสมือนการตั้งชื่อแฟ้มกำหนดงบประมาณคร่าวๆ ให้กับงานของเรานั่นเอง ในหน้านี้เนี่ยความถูกต้องของข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ บางช่องอย่างรหัสงบประมาณ ถ้ายังไม่มีก็เว้นไว้ก่อนได้ ระบบจะสร้างรหัสชั่วคราวให้ แต่ว่าช่องที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยก็คือ วิธีการจัดซื้อจัดจ้างครับ เพราะสิ่งที่เราเลือกในช่องนี้จะส่งผลโดยตรงเลยนะ กับขั้นตอนการติดตามและรายงานผลในสเต็ปต่อไป ดังนั้นการเลือกให้ถูกตั้งแต่แรกจะช่วยลดปัญหาในอนาคตได้เยอะเลยครับ พอเราบันทึกข้อมูลเรียบร้อย โครงการใหม่ของเราก็จะมาโชว์อยู่ในตารางหน้าหลักแบบนี้เลยครับ ตอนนี้เรามีแฟ้มพร้อมแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้าไปเติมรายละเอียดข้างในให้ครบถ้วนสมบูรณ์ เอาละครับ เรามาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของการทำงานทั้งหมดแล้ว นั่นก็คือการจัดการข้อมูลโครงการ การลงรายละเอียดในส่วนนี้นี่แหละครับ ที่จะทำให้รายงานของเราสมบูรณ์และถูกต้อง วิธีการลงรายละเอียดนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มจัดการได้เลย จากนั้นจะมีหน้าต่างใหม่โผล่ขึ้นมา ซึ่งเขาจัดระเบียบข้อมูลไว้อย่างดีเลยครับ เป็น 4 แท็บหลักทำให้เรากรอกข้อมูลง่ายไม่สับสน ตั้งแต่ข้อมูลพื้นฐานไปจนถึงแผนการใช้เงินเลย แท็บแรกเลยก็คือข้อมูลโครงการครับ ส่วนนี้ก็จะโชว์ข้อมูลพื้นฐานที่เรากรอกไปตอนแรก และข้อดีมากๆของมันก็คือเราสามารถกลับมาแก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อมูลได้ตลอดเวลานะครับ อย่างเช่น พอได้รหัสงบประมาณตัวจริงมาแล้ว หรืออยากจะบันทึกปัญหาที่เจอระหว่างทำงานก็กลับมาเพิ่มตรงนี้ได้เลย มาต่อกันที่แท็บที่ 2 นะครับ แผนการจัดซื้อจัดจ้าง ที่น่าสนใจก็คือระบบเขาแบ่งกระบวนการทั้งหมดออกมาเป็น 12 ขั้นตอนมาตรฐานให้เลยทำให้เราเห็นภาพรวมไทม์ไลน์ทั้งหมดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ยังเปรียบเทียบระหว่างแผนที่วางไว้กับผลที่ทำได้จริงในแต่ละขั้นได้ด้วยครับ หัวใจสำคัญของแท็บนี้เลยก็คือการใช้ไอคอนรูปปฏิทินเพื่อกำหนดวันในแต่ละขั้นตอนครับ มันไม่ใช่แค่การกรอกวันที่เฉยๆนะครับ แต่มันคือการสร้างแผนงานที่ชัดเจน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆ ในการตามงานและบริหารโครงการให้เสร็จตามกำหนดเวลาครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองแล้วครับ ในแท็บแผนใช้จ่ายงบประมาณ เราจะมาลงรายละเอียดกันว่า มีแผนจะเบิกจ่ายเงินในแต่ละเดือนเป็นจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งข้อมูลตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการบริหารกระแสเงินสดของทั้งจังหวัดเลย การวางแผนในแถบนี้ต้องละเอียดนิดนึงนะครับ มีเคล็ดลับสำคัญที่ต้องจำไว้เลยก็คือ ถ้าในเดือนเดียวกันมีการเบิกจ่ายหลายครั้ง ให้เอายอดทั้งหมดมารวมกัน แล้วกรอกเป็นยอดเดียวของเดือนนั้นไปเลย เพื่อให้รายงานสรุปสุดท้ายของเราออกมาถูกต้องแม่นยำที่สุดครับ และแท็บสุดท้ายพิมพ์ แท็บนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นหน้าต่างให้เราตรวจสอบขั้นสุดท้ายครับ ระบบจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เรากรอกไปใน 3 แท็บแรก มาสรุปให้เราดูในที่เดียว เป็นโอกาสให้เราได้ทบทวนความถูกต้องอีกครั้ง ก่อนที่จะกดบันทึกข้อมูลทั้งหมดครับ โอเคครับ หลังจากที่เราบันทึกข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนข้อมูลดิจิทัลในระบบเนี่ยให้กลายเป็นรายงานที่เป็นเอกสารทางการ เพื่อนำไปใช้ในการตรวจสอบและเสนออนุมัติต่อไป ในขั้นตอนนี้เรามีตัวเลือกในการพิมพ์รายงาน 2 แบบนะครับ ซึ่งแต่ละแบบก็มีเป้าหมายต่างกัน แบบแรกคือพิมพ์รายโครงการ อันนี้เหมาะสำหรับเอาไว้เช็คความถูกต้องกันเองภายในหน่วยงาน ส่วนแบบที่ 2 พิมพ์สรุปหน่วยงาน อันนี้แหละครับคือรายงานฉบับจริงที่รวบรวมทุกโครงการ เพื่อเสนอขออนุมัติอย่างเป็นทางการ ที่ดีมากๆเลยก็คือระบบค่อนข้างยืดหยุ่นครับ เราสามารถดาวน์โหลดข้อมูลสรุปทั้งหมดออกมาเป็นไฟล์ Excel เพื่อเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลต่อได้ หรือจะเลือกพิมพ์เป็นไฟล์ PDF ที่จัดรูปแบบมาสวยงามเป็นทางการ เหมาะสำหรับนำไปเสนอผู้บริหารเพื่อลงนามได้เลยครับ และนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายจริง ๆ ที่จะปิดกระบวนการนี้ได้อย่างสมบูรณ์ครับ พอเราได้รายงาน PDS มาแล้ว ก็นำไปให้หัวหน้าส่วนราชการลงนาม จากนั้นก็จัดส่งไปที่สำนักงานคลังจังหวัดเลยครับ แค่นี้ก็ถือว่าการบันทึกและรายงานข้อมูลโครงการของเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ และนั่นก็คือภาพรวมทั้งหมดของการใช้งานระบบนะครับ จะเห็นว่าทุกขั้นตอนที่เราทำมา ตั้งแต่การกรอกข้อมูลโครงการไปจนถึงการสร้างรายงาน ล้วนมีความสำคัญอย่างยิ่ง ก็เลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า ข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วน ที่เราทุกคนช่วยกันบันทึกเข้าไปเนี่ยจะช่วยยกระดับการบริหารงบประมาณของจังหวัดได้อย่างไร เพราะการทำงานของเราทุกคนคือส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการคลังของจังหวัดเลยครับ ขอบคุณครับ